สิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมาก
ครับผมเสริมเนี่ยครับคุณภัสกรที่พูดถึงสาธารณรัฐประชาชนจีนที่ว่าก่อนหน้านี้เป็นพยายามที่เป็นเมืองปิดแล้วก็ไม่มีข้อมูลข่าวสารให้
ครับผม ครับผม
รัฐภาคีอะไรได้รับทราบข้อมูลในการสร้างเขื่อนนะครับอย่าลืมว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูนะคุณภัสกร
ครับ
จีนเนี่ยเขาสังคมนิยมคอมมิวนิสต์นะฮะแล้วก็คุมแบบเบ็ดเสร็จแต่ว่าเพิ่งจะคลี่คลายสถานการณ์จากความเป็นคอมมิวนิสต์
อืม
หันมาเนี่ย ให้สิทธิอะไรต่างๆกับภาคเอกชน
เริ่มเปิดมากขึ้น
เริ่ม กับประชาชนมากขึ้นนะฮะระบบการค้าของจีนจากที่ การค้าอยู่ภายในของตนเองนะเป็นค้าขายแบบ
ครับ
เขาเรียกว่ารัฐเป็นผู้กำหนดในการค้าการขายทั้งหมดนะฮะ
ครับ
เริ่มที่ให้มีภาคเอกชนเข้าไปทำการค้าบ้างแล้วนะครับแต่ว่าหลักๆของจีนแล้วการค้าของจีนก็คือว่าถ้าเรียกให้มันชัดก็คือว่าเป็นทุนนิยมรัฐโดยรัฐ
อืม ครับ
เพราะอะไรเพราะว่ารัฐ ของจีนเนี่ยนะฮะจะเป็นคนทำการค้าการขายเสียส่วนใหญ่แล้วก็บริษัทใหญ่ๆทั้งหลายของจีนก็เป็นบริษัทที่เป็นของรัฐ
ครับผม
ทั้งหลายนะครับพอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยปัจจุบันนี้เริ่มค้าเสรีเข้าไปพอเริ่มค้าเสรีจีนก็ต้องจำเป็นที่จะต้องมามีคู่ค้า
ครับ
มี ความมีสัมพันธ์ในทางการค้ากับประเทศอื่นๆโดยเฉพาะประเทศที่ต้องมาพึ่งพิงจีน
ครับผม อืม
เราก็ส่วนหนึ่งก็พึ่งพิง
คือ
เขมรก็พึ่งพิงลาวอะไรต่างหลายประเทศต้องไปพึ่งพิงพอพึ่งพิงต่อกันแล้วเนี่ย
คืออย่างนี้ ครับ
จู่ๆจะไปเห็นแก่ตัวคนเดียวเดินทำไม่ให้คนอื่นมันใช้แหล่งน้ำนานาชาติเหล่านี้เลยมันก็ไม่ได้นะครับมันต้องกระจัดกระจาย
อืม ครับผม ครับ
เพื่อให้ ได้ใช้แม่น้ำร่วมกันเนี่ยนะครับคุณวัศกรเนี่ยมันเป็นที่มาของการ
ครับผม
ประชุมในครั้งนี้แล้วก็จีนเนี่ยได้ ยินยอม
ครับ
ให้ประเทศ
อืม
ภาคีสมาชิกได้เข้ามาร่วมใช้แม่น้ำสายนี้ฮะครับ
จริงๆประเทศจีนเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นประเทศใหญ่
ครับ ครับ
แล้วก็พวกเราซะเอง ที่ต้องอาศัยพึ่งพาเขา
ถูกต้องครับ
ยกตัวอย่างตลาดยางพาราเนี่ยนะครับ
ครับ
ประเทศจีนนี่ ใช้ยางพารานะครับปีหนึ่งหลายแสนตันนะคุณนานาชาติ
หลายล้านตัน
หลายล้านตันจริงๆแล้วแต่ว่าเขาซื้อจากเมืองไทยเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่ง
หลายล้านล้านตัน ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็ซื้อจากประเทศมาสิงอินโดนะครับ
มาเลเซีย
มาเลบ้าง
อินโดแล้วก็ไปทางทวีปอเมริกาใต้บ้างครับ
ครับ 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 ผมเองเคยมีโอกาส
ครับ
ได้เดินทางไปประเทศจีน
ใช่ใช่
ในช่วงที่เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยเกษตร
ครับ
ได้ไปติดตามคณะนะครับ แล้วก็ได้มีการหารือถึง ขอร้องนะครับให้จีนนี่ ซื้อยางพาราจากไทย เพราะประเทศไทยก็ถือว่าเป็นประเทศหลัก
ครับ
ที่ปลูกยางพาราเยอะนะครับ
ครับ
แต่ว่ายางพาราเนี่ยมันไม่แน่นอนนะ บางช่วงก็ราคาสูงบางช่วงก็ราคาต่ำ ตอนนั้นจีนก็บอกว่าเอาละเขาจะช่วยซื้อ
เพราะพ่อค้าคนกลางเป็นคนปั่นราคาครับ
อ่า ใช่ฮะเขาจะช่วยซื้อโดยที่อาจจะเป็นลักษณะ G2G
อ่าฮะ
คือรัฐบาลต่อรัฐบาล
ครับ
คือถ้าเป็นอย่างนั้นเลยนี่ ประเทศไทยตัวนี้ คุณจะผลิตยางเท่าไหร่ก็ช่าง ไม่พอขายนะครับ
ขายหมด ไม่พอขายครับ
ก็ในตอนนี้ก็เห็นว่าทางรัฐมนตรีปัจจุบันที่รับผิดชอบเรื่องยาง ก็คือทางรัฐมนตรีแก้ว
สุภชัยโพสุ
รัฐมนตรีสุภชัยภูสุข
ครับ
ก็ได้มีการเดินทางไปเจรจานะอีกรอบหนึ่ง
ครับ
คือสานต่อจาก
ครับ
รัฐบาลที่แล้วนะครับ
ครับ
ก็มีแนวโน้มว่าประเทศจีนก็จะรับซื้อยางจากประเทศไทย
ครับ
แล้วก็จะมาเขาเรียกว่า ทำ ศูนย์รับซื้อยาง
ครับ
ศูนย์แปรรูปยางอยู่ที่พื้นที่ภาคอีสาน
ครับ
อยู่ที่จังหวัดนครพนม
ครับ
ผมได้ข่าวจากรัฐมนตรีสุภชัยบอกว่าตอนนี้เขากำลังหาซื้อที่ดินอยู่ คือถ้าเป็นอย่างนี้ก็แน่นอนนะครับ
ครับ
ถ้าหากว่า สามารถที่จะ ทำความตกลงกันได้
ครับ
ทั้งเรื่องการค้าการขายทั้งเรื่องการแบ่งปันทรัพยากร
ครับ
ลุ่มน้ำ ที่จะเกิดขึ้น
ครับ
ผมว่าจะทำให้วิถีชีวิตของพี่น้องและภาคอีสาน โดยเฉพาะพื้นที่ที่ติดชายแดน แม่น้ำโขงนี่
ครับ
จะพลิกกลับขึ้นมา หน้ามือเป็นหลังมือนะครับ
ครับ
คือในทางที่ดี
เศรษฐกิจจะดีขึ้นครับ
เศรษฐกิจก็จะดีขึ้น ซึ่งนครพนมจริงๆเขาบอกว่า สามารถที่จะพัฒนาให้เป็น ศูนย์กลางการค้าของประเทศอินโดจีนได้เลยนะครับ
ครับ
เพราะเป็นศูนย์กลางจริงๆนะครับ
ครับ
อยู่นครพนมสามารถออกไปสู่ทะเลจีนออกไปสู่เวียดนามออกไปสู่หลายประเทศ
ครับไปลาวไปเขมรไปแล้วก็ไปได้ง่ายอยู่
นะครับ ไปได้หมด อยู่ตรงกลางพอดี
ครับ
ดังนั้นโอกาสนะครับที่จะพัฒนาพื้นที่เหล่านี้
ครับ
ให้เป็นพื้นที่ เขาเรียกว่าเชิงธุรกิจการค้าเป็นศูนย์กลางการค้านี่
ครับ
ไม่ใช่เรื่องยากเลย
ครับถ้าอย่างนั้นก็อันนี้เนี่ยถ้าจะทำอย่างนั้นได้ก็คง
ครับ
ผมว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ ภัยแล้งที่มันมาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ทำให้ อย่างน้อยเนี่ยหลายๆประเทศได้รับรู้สภาพปัญหา
วิกฤตเป็นโอกาส
เป็นการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะฮะ ผมว่าหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยถ้าหลายๆประเทศที่อยู่ในลุ่มน้ำในภาคีนี้นะฮะ
ครับ
สามารถที่จะบริหารจัดการน้ำเอาไปใช้ในช่วงที่หน้าแล้งนะฮะแล้วก็ใช้ประโยชน์ทั้งในเรื่องของภาคเกษตรแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ย ผมเชื่ออย่างคุณภัสกรสามารถที่จะทำให้เกิดการพัฒนา
ครับผม
อุตสาหกรรม แล้ว ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนที่อยู่ แถวลุ่มน้ำเนี่ยฮะ น่าจะมี เศรษฐกิจดีขึ้นนะฮะ
ครับ
รายได้น่าจะดีขึ้นนะครับ
คือวันนี้เมืองไทยเขาบอกว่า เป็น คลังอาหารโลกนะ
ครับ
คุณธนชาติ มีการพูดถึงตลอดว่า ประเทศไทยเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของโลก
ครับ
แต่ว่ารัฐบาลนะครับที่ผ่านมาไม่ค่อยให้ความสนใจ
ครับ
เกษตรกรเท่าที่ควร เราดูนะครับ ประเทศที่พัฒนาแล้ว อย่างประเทศสหรัฐ
ครับ
เกษตรกรจะเป็น กลุ่มบุคคลที่ มีฐานะนะครับ
ใช่ครับ
คราวนี้เป็นเกษตรกรจะร่ำรวยนะครับ
ครับ
อันนี้คือประเทศที่เจริญแล้ว
ยุโรปเหมือนกันฮะ
ครับผม
เหมือนกัน
แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับ ใครที่ทำอาชีพเกษตรกรนี่
ย่ำแย่
ยากจนนะ
ยากจน
ซึ่งมันกลับกัน
ครับ
ดังนั้นวันนี้เนี่ยนะครับรัฐบาลก็จะต้อง ทุ่มเทให้ความสนใจกับเกษตรกร
ครับ
คือพยายามที่จะ พัฒนาเนี่ยนะครับ อาชีพเกษตรกรนี่ ให้เขาสามารถที่จะ มีอยู่มีกิน
ครับ
ก็คือว่าให้มีฐานะที่เป็นอยู่ ที่ดีกว่าปัจจุบัน
ครับ คือใน เรามองอย่างนี้คุณนภัสกร
อืม
ในภาคของเอเชียนะในส่วนของเอเชียจริงแล้ววิถีเอเชียนะการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนในเอเชียเนี่ยก็คือภาคเกษตรเป็นหลักนะครับ
ครับ ครับผม
ภาคอุตสาหกรรมนี้น้อยมากมีไม่กี่ประเทศ แล้วมันน้อยจริงๆส่วนใหญ่ดำรงชีพด้วยภาคการเกษตร
อืม ครับผม
พอดำรงชีพด้วยภาคการเกษตรเนี่ยแต่ว่าเป็นภาคเกษตรที่ไม่มีการพัฒนา
อืม
นั่นหมายความว่า คือไม่เขาเรียกว่าไม่พัฒนาในกระบวนการผลิตนะครับ
ครับ
แต่ว่าเป็นการกระทำอะไรก็แล้วแต่ เพื่อจะให้ได้ผลผลิตมากๆเนี่ยไปขยายพื้นที่เพาะปลูกขึ้นมาแทนที่ว่าพื้นที่เพาะปลูกเท่าเดิม
ครับผม
แล้วก็พัฒนากระบวนการผลิตเทคโนโลยีให้มันสูงขึ้นใช้พื้นที่เท่าเดิมแต่ผลผลิตได้
มากขึ้น
มากขึ้น
ครับผม
ไม่ทำอย่างนี้ฮะ พัฒนาไปอีกแบบหนึ่งพอจะให้มี ผลผลิตมากขึ้นเนี่ยแทนที่ว่าจะทำแบบที่ผมพูดถึงในการพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ยแต่กลายไปเอาพื้นที่เอาที่ดินเพิ่มขึ้นเพื
ครับผม อืม่
อมาขยาย
ทำการเกษตร
ทำการเกษตร สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันกระทบกับทุกส่วนใช่ไหมครับ
อืม ครับ
คนนี้ก็ต้องการดินเพิ่มคนโน้นก็ต้องการเพิ่มไอ้จุดโน้นก็ต้องการเพิ่มมันเกิดการแย่งชิงกันอีกแล้วที่ดินไม่พออย่างเงี้ยเกิดปัญหาฮะ
อืม ครับ
ครับ
เกษตรกรไทยเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาบอกว่า ทำการเกษตรเป็นอาชีพ
ครับ
อันนี้ผม ไม่เห็นด้วยนะ
ครับ
เพราะว่าที่คุณณัฐชาติบอกว่า คือเราต้องพัฒนาให้เป็นเขาเรียกว่า
ครับ
เกษตรเชิงพาณิชย์หรือว่า
เกษตรอุตสาหกรรม
เกษตรเชิงอุตสาหกรรม
ครับ
คือทำอย่างไรที่จะ
พัฒนาเทคโนโลยี
พัฒนาผลิตผล
ครับ
พื้นที่ดิน1ไร่แต่ว่าให้ได้ผลิตผลเทียบเท่า10ไร่
ครับ
นะครับมันต้องทำระบบนั้น
ไม่ใช่เราเพิ่มปริมาณที่ดิน
แต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าภาครัฐนั้นมีส่วนสำคัญอย่างมาก
ครับ ครับ
ตอนนี้กระทรวงเกษตร ก็จะมีกรมวิชาการ
ครับ
ซึ่งคอยให้ความรู้ให้แนวทางความคิดต่างๆกับเกษตรกรว่าช่วงนี้นะครับ เกษตรกรควรที่จะปลูกพืชชนิดไหน
ครับ
และก็ พืชชนิดไหนบ้างที่สามารถที่จะ ป้อนเข้าตลาดได้
ครับ เดี๋ยวอันนี้คงพูดกันยาวนิดพอดีหมดเวลาเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในช่วงที่3ของรายการนะครับ
ครับผม อืม ครับ